คุ้มขันโตกจังหวัด chiangmai สถานที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ในบรรยากาศการนั่งกินข้าวขันโตก พร้อมชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของจาวล้านนา ได้รับความภาคภูมิใจครั้งยิ่งใหญ่ ในการได้รางวัลชนะเลิศ รับถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี การประกวดดนตรีและการแสดงพื้นบ้าน จากรายการคุณพระช่วย เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมเดือนที่ผ่านมานี้เจ้า
ครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับของคุ้มขันโตกเรานะครับ คุ้มขันโตกเราได้มีโอกาสส่งการแสดง ดนตรีพื้นบ้านประเภทกองตึงโนง แล้วก็การแสดง รำในชุดของฟ้อนเล็บนะครับ แล้วเราก็ได้รับรางวัลชนะเลิศ นะครับพร้อมได้รับถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ
ของเรา มีประกวดทั้งหมดในประเภทกองตึงนงเนี่ยมี 11 ทีมนะคะ ของเราก็ได้รับชนะเลิศรางวัลที่ 1 นะคะ จากนั้นวันที่ 21 เดือนเดียวกันนี้นะคะ เราก็ได้ไป รับถ้วยจากรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมที่กรุงเทพนะคะ ในรายการคุณพระช่วยนะคะ ทีมของเราก็มีทั้งหมด 15 ชีวิตไปด้วยกันทั้งหมดนะคะค่ะ
ก็ ที่ผ่านมาก็คือความภาคภูมิใจที่เราไปประกวดในรายการคุณพระช่วยมานะครับ และนอกจากนี้นะครับคุ้มขันโตกเราก็มีการแสดงมากมายนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับเรามีการแสดงเริ่มตั้งแต่ 1:45 เป็นต้นไปจนถึง 3 ทุ่มทุกวันนะครับถ้าท่านใดมีโอกาสก็เชิญได้ที่ ห้องอาหารคุ้มขันโตกของเรานะครับเราเปิดบริการตั้งแต่ 6:30 จนถึง 3 ทุ่มนะครับการแสดงเราจะเริ่มทุ่ม 45ครับขอบคุณครับ